SunitJo Travel Channel นะครับมาดูคนลากปลานะฮะ หาดบางเบิดครับ สองคนตายายครับมาหากินฮะ ในเป็นอวนใหม่นะ อวนใหม่อวนใหม่โอ้ปลากระบอกโดดออกเต็มเลยครับ ปลากระบอก
มีปูด้วยมันน่าจิ้มอยู่
เนื้อสีขาวฮะ
ดับไปแล้ว
ปลาแป้น ปลาแป้น
นั่นแหละหนาม
โอ้ยยายปลาจิ้มด้วยเออ เฮ้ยปลาจิ้มเลย
ขาวโพลนนะฮะปลาแป้น โอ้ปลาแป้นนั้นเลยครับ
โอ้ยเยอะเลยอ่ะ
ปลาแป้นลูกปลาแป้นเขาไม่เอานะฮะมันเป็นปลาเล็กฮะ ไปดูกันนะครับ
โอ้ย
น้ำเลยว่าผมเลยนะ
โอ้ย
นอน
ปลานี่มันกินไม่ได้มันเล็กเกินนะ
เล็กเกินปลาแป้น
ปลาแป้น ดูปลาแป้นกันครับ
ไอ้ตาหนังตายเขาว่างเพิ่ม ตายตายครับ นั่นแหละไอ้ไก่มาไอ้ไก่ว่าจนไอ้ตาแอดหรือไอ้เปล่าว่า
เป็นไรอ่ะ
จนวัน ไก่จนวัน จนtừ Nam Giang จนมัน
ลูกมัน เนี่ยจับโยนลงทะเลได้ตัวเล็กจับโยนลงทะเลเลย
นี่เริ่มลงแล้วมั้ง
ก็มันมาให้แมวสิ
เอา
ให้หมาให้แมวมันกิน ระวังตามมันทิ่มมันนะลูก
เอ้ย
จะทิ่มเอามันมีหนามอยู่
เอ้ย
โอ้ได้ แม่ก็บอกอ้อดังเรื่องมาว่างอ้อนเถอะ
หมู
ไอ้ไม่ใช่10 ตัว
เออ เลยวันเลย ผมก็กั้นตัวนะ
ให้กินหมูก็ไม่กิน
แมวอยากกินนะหมูอ่ะ
กิน ปลาเค็มก็ไม่กิน
เอ้ย
ปลากระทงนะฮะ ปลากระทงเหว ปากแหลม ทงปากแหลม ทงปากแหลม
น้ำ
อันนี้ถ้าตัวใหญ่สุดกี่โลตัวนี้
5 บาท ร้านไหนปลาทงอ่ะ
บางใหญ่กว่า3 กิโล
3 กิโลได้นะ
20 30 บาท
อ๋อ
โอ
แต่ไม่ใช่ป้ลาสาดนะครับเป็นปลา
ยเอ
ปลาท้งปลาทง
ย
กระทงเหว
จมน้ำเร็ว
ปลากระทงเหนียว
ถ้าตัวใหญ่สุดประมาณ3 โล 3-4 โลได้นะครับ นี่ประมาณลูกมันนะ อันนี้อายุประมาณไม่ถึงปีนะ
ไม่รู้มันเลย
ประมาณ 4-5 เดือน
ไม่รู้ มันกี่เดือนกี่ปีก็ลูกคนก็กินเรื่อยไปอ่ะ
ปากแหลม ปลานี่ก็กินปลาด้วยกันนะฮะเป็นปลานักล่า
ปลาเล็ก
ดูปากมันก่อน
ปลาใหญ่ก็ยังกินปลาเล็ก
ปากแหลมมากนี่ ปากซะก่อนโอ้โหเมื่อกี้โดนทิ่มนะฮะ โดนทิ่มเลือดออกเลยSunitJo นะครับ
เนี่ยไอ้นี่มันคันนะไอ้หนูอย่าจับนะ
อ๋ออันนี้เป็น
เนี่ยแมงกะพรุนเนี่ย
แมงกะพรุนคันนะฮะนี่ครับระวังระวังแมงกะพรุนคัน
คัน นี่คันแล้วเนี่ยถูกน้ำมัน
เหรอ
หายไปแป๊บนึง
ปากเล็กดิ้นเต็มเลยฮะแต่ยายก็เอานะเขาไปต้มให้หมา
เอาไปต้มให้หมาแมวหมา
เฮ้ย
ไม่เอา
4 ตัวแมวอีก
หมา4 ตัวแมวอีก
5-6 ตัว
<laughs> ก็
ต้มเป็นหม้อๆเลย
ต้มใส่หม้อนะ
ใส่หม้อต้มเกลือใส่น้ำใส่
SunitJo ก็มีหมาฮะนู่นครับ3 ตัวมาเฝ้า1 2 3นะครับ เวลาSunitJo มามันชอบ ไอ
เดี๋ยวอ้วนขาดนะ
เสือ ไป เสือไป ช่วงนี้อากาศดีครับ
เนี่ยล้างทรายเกลี้ยงแล้วก็ใส่หม้อต้ม
อ๋อล้างทรายเกลี้ยงใส่หม้อต้มคุณยายบอก
นี่หม้อต้มใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ต้มน้ำน้อยๆ
ใส่ข่าตะไคร้ซดน้ำเลยครับเป็นต้มยำ
ได้ถ้าอยากรสก็ได้
<laughs>
แต่ว่าให้หมาให้แมว
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้อ่ะ
อันนี้เพิ่งมารอบแรกนะฮะยายก็เพิ่งได้
ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วลูกชายไม่ได้ออกปั่นใจมาไอ้พวก
อ๋อ นั่นเหรอ
หมาแมวไม่มีปลาจะกิน ก็ ลงมาหาปลาให้หมาให้แมว
ก็ได้หลายตัวนะไอ้ตรงเหวนี่นะนี่ครับ
นั่นก็เอาเล่ๆแล้วก็แกงคั่วแห้ง ถ้าอยากกินอ่ะ
ตัวแห้งเหรอ
ตัดเอาไม้หมาแมว
ช่วงนี้กระพุนเข้าเยอะฮะไม่เป็นไร นี่ปลากระบอกนะปลากระบอก
แล้วเมื่อวานเรากันไหนแล้ว
มันว่าไอ้ มันรถมันไม่โดนมันโดนแบบยกปะ
โดนไหนตายล่ะ
อุ้ยตัวอะไรครับตัวประหลาด
คือน้ำย่างมันโดนมันรู้อะไอ้แบบยกเลยหัวขวากัน
เจอตัวประหลาดตัวนึง
แต่ว่ารถไปเด้อ
ไหนอะ
ไอ้ไปว่าแตงถึงมาแต่ก็
นี่ครับ
เดียวเลยว่า
นี่ตัวอะไร
รถมันลงมาแต่ข้างบนไอ้ไปกัดมาแบบนี้
ไอ้ เลยมันโดนทางไอ้น่ะโดนทางซ้ายอะ
ป้านี่อะไรป้า
ฮะ
เนี่ย คล้ายๆตัวเอเลี่ยนสักอย่างนึง
ไหน
เนี่ย
เนี่ย
ยัง
ป้าตรงเนี้ย
น่ากลัว
ไหน
นี่แหละ
แมงกะพรุน
คุณอะไรอะครับ
อ่ะพวกนี้แหละมันคันแมงนี่แหละ
เอา
เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัว
ไหนอ่ะ
แถวๆเนี่ย นี่เนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ มันดิ้นได้ด้วยอะไรไม่รู้
ก็แมงกะพรุนนะเนี่ย
ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ไส้มันขาด
มันขาดเหรอ
ขาดออกจากไส้มัน
อ๋อแมงกะพรุน นึกว่าตัวเอเลี่ยนอะไรสักอย่างมาจากต่างดาว
ไม่ใช่แมงกะพรุน
<laughs> แมงกะพรุนนะฮะ แมงกะพรุนคันนะครับระคายเคือง
คัน คัน เข้าตาไม่ได้อะ
ก็เดี๋ยวป้าไล่ อีกใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ป้าก็ไล่อีกนะครับ
ต้องสะบัดออก
ตัวนั้นน่ะทันนะ
กัดปู ไอเสือทำไมกัดปู อ๋อเสือมันจะกัดเล่นกับปูมันเล่นกับปู เสือกัดไอ้แห่เสือเล่นกับปูใช่ไหม อ่ะเสือเสืออ่ะ อ่ะเสือ ไอ้มันเล่นกับปูเล่นกับปู <laughs> เฮ้ยเสืออย่าสงสารมัน เสือไม่เอาเสือไม่แกล้งน้อง เสือไม่แกล้งน้องไอ้เสือ ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปเสือปล่อยเข้าไป มันเห็นปูแล้วมันจะมากัดเล่นนะฮะ เสือ <laughs> ปูเขาเรียกอะไร ปูลมนะ ปล่อยไปแล้วครับ หายไปแล้วหายไปแล้ว
ได้เลยไม่ขาด เฮ้ยต้องบินได้ยังไงวะต้องบินได้
เห็นนะครับของคนที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ คนลากปลา บางเบิดครับ